เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
สาวใหญ่ขับกระบะชนเสยท้ายรถจักรยานยนต์คนขี่ล่วงตกรถสลบรถยนต์บอกมองไม่เห็น นักศึกษาเทคนิคตราดขี่รถจักรยานยนต์กลางร่มมองไม่เห็นกระบะจอดข้างทางชนท้ายบาดเจ็บ พายุฝนพัดต้นไทรอายุกว่า100 ปีทับรถเก๋งเสียหายขณะที่หลายจุดน้ำท่วมถนนต้นไม้ล้มขวางทาง ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สาวใหญ่ขับกระบะชนรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ด้านหน้าคนขับขี่ล่วงจากรถสลบเหมือดสาวใหญ่บอกมองไม่เห็นเมื่อเวลา 9:10 น.วันที่ 16 พฤษภาคม 2559 ร้อยตำรวจโทสิทธิชัยสายถอนพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ได้รับแจ้งทางวิทยุสื่อสารจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ว่ามีเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ที่หน้าปั๊มน้ำมันปตท.เก่าบริเวณหมู่ที่ 6 บ้านบางอินตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายในที่เกิดเหตุหลังรับแจ้งจึงประสานไปยังอาสาสมัครกู้ภัยตราดเขตอำเภอคลองใหญ่เพื่อขอกำลังช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บพร้อมทั้งเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 100หมายเลขทะเบียนกจย 843 ตราดล้มคว่ำอยู่ริมถนนสาย 3 คลองใหญ่หาดเล็ก สภาพรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายไม่มากนัก ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายอ่อนสุขสวัสดิ์อายุ 58 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ 6 บ้านบางอินตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงนายอ่อนได้หมดสติไปพักใหญ่เนื่องจากศีรษะฟาดพื้นอย่างแรงทำให้เลือดไหลออกทางจมูกมากส่วนตามลำตัวตามแขนขามีแผลถลอกเล็กน้อยโชคดีที่มีหมวกกันน็อกสวมอยู่จึงได้แค่สลบไปจากนั้นกู้ภัยตราดเขตคลองใหญ่ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่นอกจากนี้ยังพบรถยนต์กระบะคู่กรณีจอดอยู่คือรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนบง 8292 ตราดสีเทา สภาพรถยนต์กระบะได้รับความเสียหายที่บริเวณกระจกด้านหน้านอกจากนี้ไฟด้านหน้าแตกยุบเข้าไป นางสาวเยี่ยมรักธรรมปานอายุ 56 ปีอยู่บ้านเลขที่ 398/5 หมู่ 7 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดคนขับรถยนต์กระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดบอกว่าตนเองขับรถมาจากคลองใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับมาด้านหน้าทำให้ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับนำหน้ามาทำให้มองไม่เห็นจริงๆ นักศึกษาเทคนิคตราดขี่รถจักรยานยนต์กลางล่มมองไม่เห็นกระบะจอดข้างทางชนท้ายบาดเจ็บเวลา 14:30 น.วันที่ 16 พฤษภาคม 2559 บริเวณที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองตราดถนนท่าเรือจ้างอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาย1รายเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราดบาดเจ็บที่ขาซ้ายไม่สามารถขยับตัวได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองตราดจึงได้เร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หมายเลขทะเบียน 1กข 5833 ตราสภาพรถด้านหน้าพังเสียหายขณะที่รถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้หมายเลขทะเบียนบจ 7277 ตราไฟท้ายด้านขวาถูกชนแตกผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาจากวิทยาลัยเทคนิคตราโดยกางร่มมาด้วยเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บน่าจะมองไม่เห็นรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนนซึ่งจอดอยู่นานกว่า1ชั่วโมงแล้วก่อนจะพุ่งชนท้ายจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว พายุฝนพัดต้นไทรอายุกว่า 100 ปีทับรถเก๋งเสียหายขณะที่หลายจุดน้ำท่วมถนนต้นไม้ล้มขวางเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 16 พฤษภาคม 2559 ได้เกิดลมพายุฝนในอำเภอเมืองตราด อำเภอแหลมงอบ และอำเภอเขาสมิงนานกว่า 1 ชั่วโมงส่งผลให้หลายพื้นที่มีกิ่งไม้และต้นไม้ล้มขวางถนนหลายจุดเช่นทางเข้าหมู่บ้านกรุงไทยมีกิ่งไม้ล้มขวางทางเข้ารถไม่สามารถสัญจรเข้าออกได้ขณะที่ถนนสายสุขุมวิทตั้งแต่หน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดจนถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดระยะทางประมาณ 500 เมตรมีเศษกิ่งไม้หักเต็มพื้นถนนส่วนบริเวณหน้าปั๊มบางจากหนองบัวหน้าโชว์รูมอีซูซุมีน้ำท่วมผิวการจราจร1ช่องทางเนื่องจากน้ำระบายไม่ทันทำให้การจราจรต้องชะลอความเร็วส่วนที่หน้าโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์เขตเทศบาลเมืองตราดตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดต้นไทรขนาดใหญ่อายุกว่า 100 ปีถูกพายุพัดโค่นลงมาทับรถยนต์เก๋งฮอนด้าหมายเลขทะเบียนกช 1830 จันทบุรีของเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดตราดพังเสียหายทั้งคันนอกจากนี้ยังทับสายไฟฟ้าขาดอีกหลายเส้นส่งผลให้ไฟฟ้าในเขตเทศบาลเมืองตราดดับเป็นบางช่วงหลังจากที่เจ้าของทราบเรื่องได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุถึงกับร้องไห้หลังเห็นรถยนต์อยู่ในสภาพพังเสียหายด้านเจ้าของรถยนต์กล่าวว่าทุกวันตนเองจะนำรถมาจอดริมถนนแล้วเข้าไปทำงานที่ธนาคารซึ่งในแต่ละวันไม่ได้จอดที่เดิมจนกระทั่งวันนี้ได้นำรถมาจอดใต้ต้นไทรตามปกติก่อนจะมีคนมาแจ้งว่ารถโดนต้นไม้ล้มทับพังเสียหายอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับเจ้าของรถว่าระเบียบราชการไม่สามารถช่วยเหลือความเสียหายได้เนื่องจากไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้อีกทั้งต้นไทรที่โค่นทับรถยนต์ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลแต่เป็นต้นไม้ของเอกชนที่ปลูกไว้นานแล้วจากนั้นได้แนะนำให้เจ้าของเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดต่อไป พบพายน้อยหน่าแล้วหลังถูกยิงกบดานเงียบวันนี้ออกมาเดินโชว์ตัวหาอาหารในหมู่บ้านพบแข็งแรงปกติยังเป็นช้างอารมณ์ดีเหมือนเดิมเมื่อเวลา 5 นาฬิกาคืนวันที่ 16 พฤษภาคม 2559 เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังช้างอุทยานน้ำตกของแก้วอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดและอพปร.ตำบลหนองบอนอาสาสมัครกู้ภัยตราดเขตหนองบอนจำนวนกว่า 30 คนร่วมกันไล่ต้อนช้างป่าชื่อผายน้อยนาหลังลงจากเขาปีกาบ้านเขาปีกาตำบลหนองบอนและลงมาหาอาหารกินในพื้นที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโดยพายน้อยหนาได้เดินเข้ามาในหมู่บ้านเป็นครั้งแรกหลังถูกชาวบ้านใช้ปืนลูกซองยิงจนได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 และมีทีมสัตวแพทย์กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้ามาดูแลและรักษาโดยการฉีดยารักษาบาดแผลฆ่าเชื้อและให้ยาบำรุงร่างกายซึ่งช้างพายน้อยนาได้ขึ้นเขาปีกาหายไปตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2559 และเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้พายน้อยนาได้ลงจากเขาปีกาเข้ามาในหมู่บ้านเส้นทางเดิมที่เคยเดินทางเข้ามาโดยมีชุดเฝ้าระวังช้างคอยเดินประกบตลอดเวลาขณะที่อพปร.อาสาสมัครกู้ภัยและชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ออกมาดูและช่วยเจ้าหน้าที่ซึ่งช้างพายน้อยนาเดินตามถนนมีรถยนต์กระบะที่มีเจ้าหน้าที่นั่งท้ายกระบะใช้โทรโข่งประกาศเตือนชาวบ้านที่ใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์สัญจรไปมาให้หลบไปก่อนส่วนด้านหน้าพายน้อยนาจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วจำนวน 2-3 คนเดินนำและถือกล้วยล่อให้พายน้อยนาเดินตามทางส่วนด้านหลังของพายน้อยนาก็มีชุดเจ้าหน้าที่อีกประมาณ 20 คนเดินตามซึ่งใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงพายน้อยนาก็กลับเข้าป่าไปเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังช้างป่าบอกว่าพายน้อยนามีสภาพร่างกายเป็นปกติแข็งแรงดีแถมยังเป็นช้างที่อารมณ์ดีเหมือนเดิมไม่มีอาการดุร้ายใดๆเจ้าหน้าที่ที่เดินนำพายน้อยนาก็เดินอยู่ในระยะไม่ไกลนักการเดินทางลงมาครั้งนี้เพราะออกมาหาอาหารกินตามปกติ
คือความรู้สึกคนหิวน้ำ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดกำหนดจัดประกวดผลไม้ 6 ชนิด หนึ่งในกิจกรรมหลักงานระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2559 นายพงศักดิ์เอมดวงเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดกำหนดจัดงานวารกรรมหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2559 ขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 พฤษภาคม 2559 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ชื่อเสียงผลไม้ที่มีคุณภาพของจังหวัดอีกทั้งเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้และผู้ผลิตสินค้าชุมชนและท้องถิ่นของจังหวัดตราดตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดการจัดงานดังกล่าวมีกิจกรรมหลักประกอบด้วยการจัดตลาดนัดผลไม้ราคาประหยัดการออกร้านโอท็อปการแข่งขันประกอบอาหารการออกร้านสินค้าราคาถูกและจุดเด่นของงานอีกอย่างหนึ่งคือการประกวดผลไม้ 6 ชนิดประกอบด้วยทุเรียนพันหมอนทองมังคุดเงาะพาโรงเรียนสับปะรดพันตราสีทองระกำหวานและลองกองโดยการประกวดผลไม้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคม 2559 โดยเปิดรับสมัครผลไม้เข้าประกวดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาณสถานที่ประกวดบริเวณสถานที่จัดงานและคณะกรรมการจะตัดสินการประกวดผลไม้ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปจึงขอเชิญชวนเกษตรกรที่สนใจส่งผลไม้คุณภาพเข้าร่วมประกวดในวันและเวลาดังกล่าวปภ.ตราดสรุปวาตภัย 2 ตำบลอำเภอบ่อไร่ 15 หลังคาเรือนเตือนยังอยู่ในช่วงคาดการพายุฤดูร้อน 14-17 พฤษภาคมให้ประชาชนระวังและรับมือนายทิตนันท์อุดมสุขป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากเทศบาลตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดว่าเมื่อบ่ายวันนี้ได้เกิดวาตภัยในพื้นที่ตำบลหนองบอน 8 หลังคาเรือนและตำบลนนทรี 7 หลังคาเรือนรวมชาวบ้านได้รับผลกระทบจากวาตภัย 15 หลังคาเรือนโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเบื้องต้นหลายหน่วยงานให้การช่วยเหลือทั้งอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราได้ให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านในเบื้องต้นแล้วนายทิตนันกล่าวอีกว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามตรวจสอบสภาวะอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในวันที่ 14-17 พฤษภาคม 2559 บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาวาตภัยอันเกิดจากพายุฤดูร้อนซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงอาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรจึงได้แจ้งและกำชับให้ทุกอำเภอตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเร่งประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านและสื่อมวลชนท้องถิ่นให้ประชาชนเตรียมพร้อมในการรับมือโดยดูแลบ้านเรือนให้มีความแข็งแรงตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ตัวบ้านรวมทั้งงดใช้โทรศัพท์มือถือในที่โล่งแจ้งในส่วนของหน่วยงานภาครัฐก็ให้ตรวจสอบป้ายโฆษณาหรือสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงหากพบว่าอาจไม่ปลอดภัยกับประชาชนก็ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ทั้งนี้หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าวสามารถแจ้งเหตุด่วนได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดหมายเลขโทรศัพท์ 039525727-30 ตลอด 24 ชั่วโมง มูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราดกำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบนายแพทย์ชรัตน์วสุธาดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดในฐานะกรรมการและเลขานุการพอสวประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดตราดร่วมกับที่ว่าการอำเภอแหลมงอบและองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่กำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารในวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2559 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปณศาลาอเนกประสงค์บ้านวังตาสังหมู่ที่ 7 ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดสำหรับการจัดหน่วยให้บริการครั้งนี้มีการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจรักษาแพทย์แผนไทยการออกหน่วยบริการทันตกรรมการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพจึงขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันและเวลาดังกล่าว